นะคะ ร่อนแล้วจะเหลือเป็นใยแบบนี้ใยแบบนี้เก็บไว้เอาไว้คลุมหน้าดินนะคะ แล้วก็ดินอีกหนึ่งส่วน ร่อนเนี่ยก็มันจะมีส่วนหยาบๆเห็นปะคะเก็บไว้เหมือนกัน เก็บไว้ทำปรุงเป็นดินปลูกต้นไม้อีกค่ะ เก็บไว้ก่อน พอได้1 ต่อ 1แล้วก็ผสม ไม่ต้องชั่งตวงอะไรทั้งสิ้นนะคะกะเอา เดี๋ยวเรามาดูจากสี ก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน คือทั้งสองส่วนมันพอๆกัน ถ้าบังเอิญว่าแดงมากกว่าก็แสดงว่าขุยมะพร้าวเยอะ เราก็ต้องเพิ่มดินเนี่ยค่ะ ลองจับดูค่ะ วัสดุมันจะนิ่ม คือ
ไอ้ตะกร้าใส่ไอ้ขนมจีน
พอถึงรอบที่เราเพาะเมล็ด ถ้าเราอยากมีผักกินตลอดทั้งปี เราก็ต้องเพาะเมล็ดแบบนี้ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เพาะทุกอาทิตย์
อาทิตย์ละนิดหน่อยนะคะ อย่าเยอะอย่าเยอะนะคะ เพราะมีคนที่เรียนแล้วแบบจัดเต็มอ่ะแบบเทหมดซองอะค่ะ
เอาอาทิตย์ละน้อยน้อยรอบแต่ทำทุกอาทิตย์
มัน ขึ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าบ้านเรามันมีสมาชิกเยอะน้อยแค่ไหนถ้า
กินเยอะไหมทานเยอะไหม
คือทุกวันศุกร์ถาดหนึ่งวันศุกร์ถาดหนึ่งวันศุกร์ถาดหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ก็ได้ค่ะ
คุณ
ถึงจะได้